ช่างอะไรอีกอะจะเข้าเยอะแยะไปหมดเลยวันนึงวันนึงไม่โอนเงินมาเป็นระวิง นี่แหละพี่น้องเป็นยังไงคือขายกาแฟ ว่าจะสปอยลูก นี่ละ ถือว่าเป็นการสปอยลูกเต้าได้เนี่ย สุดๆบ่ สุดๆได้นะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่แบบเปลูกเคยกับเปเขาเนี่ยล่ะก็ยอมรับอยู่ว่าเปอยู่ กับของของเขาเขาอยู่น้ำกันได้ก็ให้เขาอยู่แบบมีความสุขวันไหนที่พี่รู้สึกว่าอยู่กับยูกิไม่มีความสุขแล้วไม่อยากอยู่แล้วนะ แต่ว่า คุณจะอยู่กันได้ก็ของของคุณนี่แหละ ของพวกนี้ที่ทำให้อยู่มีแต่ของคุณบ้านก็ของพวกคุณบริษัทก็ของพวกคุณพอเถาแลนตะล่อนตะล่อนไปหารับเหมา หาเหตุงานมึงหันมึงหนีพอเถาแลน ผลไปเหมา งาน จะสิจังไหนอะไรยังไงต้องวิ่งออกทำงาน ทุกครั้งที่เห็น เราไปทำงานกับลูกคิดว่าเราไม่มีงานทำเรามีงานทำมาเป็นตลอดนะคะ เราทำงานเล็กๆพอได้แบบนี้แหละสะสมพ่อให้ลูกได้ใส่พ่อให้ลูกเอิ้นหาแม่โอนเงินให้แน่แม่โอนเงินให้แน่เป็นความสุข เป็นความสุขจังไดพี่หมอนกับแม่ด่าเขาซื่อๆเป็นความสุขใจใหญ่เขาโทรหาเมื่อละ10 เที่ยอยากมีเงินให้เขาหลายๆให้เขาโทรหา อ๋อเอาเงินซื้อความรักจากลูกใช่ <laughs> เอาเงินซื้อความรักจากลูกใช่ค่ะ แล้วเฮาหาบ่ท่านน่ะเฮาสิเอาใส่ให้ลูกเมื่อกี้ลูกเขยค่อยขาดแคลนเกือบแสนนะ <laughs> เราต้องหาให้เก่งค่ะ เก่งบ่แม่เฒ่า เมื่อกี้ลูกเขยค่อยขาดแคลนเกือบแสนนะคะ <laughs> รถให้มาปวดเอ้าจิ้มตะกร้าสร้อยควายใครไปนี่ตวนซ่าเด็ดเอายิวนะกินไว้เขาแล้ว นำไป ขายของไว้เปียตัวบ้านพี่ยู่เห็นใจข่อยเนี่ย มา พนักงานสั่นผู้ใหญ่หาเงินให้เขากัน เท่านั้นสั่นตัว ของเงินของเขามันเต็มของเขาเขาจ่ายไปแล้วแต่ว่ามันเต็มมันต้องเพิ่มอีกอ่ะ นี่แหละเวลาลูกข่อยเดือดร้อนแล่นมามันก็ต้อง เขาก็ดูแลเขาว่ามันได้ ปักที่สองกระสอบเหมือนเดิมมาจิ้มมา เดี๋ยวลูกชายก็โอนคืนให้จ้า บริวาดอกบริวา เขาก็ให้แฟนเขาคือเก่าแล้วนะเขาไม่ถือตังค์เองด้วยนะเมื่อกี้เขาถือว่าให้เกียรติแฟนเขา เขาได้อะไรมาเขาว่า แต่ว่ายูกิเขาไม่เขามีของเขาอยู่เขาก็มาขอแม่ยูกิเขาก็ไม่ได้ใช้ของเขานะส่วนตัว ขอแม่ มาอะไรเขาก็เก็บ ยูกิเขาอยากเก็บเงินเพราะว่า เขาก็ไม่รู้เนี่ยในช่วงที่อย่างเงี้ยเห็นมางานน้อยเขาก็จะได้ไม่เดือดร้อนเขาไง เราก็หาไปที่ล่ะหาไว้จะเปียเขาเด่น สิเปียน้องๆเหมือน วันที่24ยังรอแฟนนั่นแหละแฟนจะเอารถมาแล้วก็จะมากินข้าวกันเขาจะมาพร้อมกันทีเดียว กินข้าวเสร็จแล้วก็ถึงจะไปงานไงงานมันอยู่ใกล้ๆนี่นะ เรียบด่วนบ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะจิ้มมาจิ้มมา เจอแม่เฒ่าสายเป๋ป่ะ แม่เฒ่าไม่ได้คนคักๆเด้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ สุดยอดคุณแม่ยายไหม ทุกคนจะบอกว่าอุ๊ย งานขึ้น5 ทุ่มใช่ จะขี่มอเตอร์ไซค์มาว่ามันชั่วลุ่มไกลๆนี่ว่ะ ขอยละบ้านไปเอารถใหญ่บ่เอาดอกรถใหญ่แม่ก็บอกว่าว่านั่นก็ขี่คันนี้เด้ว่าซั่น เออก็แล้วแต่ซั่นเนาะ ขี่ก็ระมัดระวังเอาแต่สิมักไปส่งสไตล์นั้นนะมันเร็ว สุดยอดคุณแม่ มีความสุขแต่ให้อมสันเออ แต่ว่าจะบอกจะทำธุรกรรมอะไรบอกแม่ก่อนทำบอกให้มันเร็วๆขึ้น เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดการให้เออก็จังค่อยว่ากันเขาก็ไม่อะไรหรอกเขาก็ แม่ได้ดีเดือนแห่งปี คิดถึงนึกอะไรไม่ออกนึกถึงแม่เออก็ยังดีเขานึกถึงเราทุกคนเลยทุกคนนะลูกที่อยู่ใน เนี่ยใครที่บอกว่าแม่อุ้มกับพ่อตุ่มขี้ไล่อะไรเนี่ยพวกเจ้าสิเสียบ่เอา เสียบ่ว่าข่อยสองคนเป็นคนขี้ไล่ มันมีคำเว้าคำเว้าหนึ่งจากคนที่เคยอยู่เหมือนว่าข่อยขี้ไล่พวกเจ้าสิเสียบ่ เขาบ่เคยขี้ไล่เลย เพียงแต่ข่อยทำข่อยเฮ็ดคุณคนบ่ขึ้นซื่อ มันก็เลยดูเป็นขี้ไล่ เพราะเขารู้สึก เรียลลิตี้สุดๆนี่เขาโทรมานี่เขาเดือดร้อนนี่ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ช่วยได้อยู่แต่อาจจะ มันเกี่ยวอะไรวะ มันอันนู้นอันนี้ไหมเรื่องอย่างนี้มัน เราใจแลกใจไปเลย แล้วแต่ ลูกรักเรารักเขารักลูกเราเราก็รักเขา ซัมนี่ คำว่าลูกไผ่ลูกเขยอ่ะคือลูกเขาคือกัน ทุกคนมีลูกไผ่ก็ฮักลูกไผ่ทุกคนมีลูกเขยก็ฮักลูกเขยมันบ่ ถ้าเขาว่าอบอุ่นเขาบ่กล้าโทรหาหมู่เจ้าได้ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาไม่เชื่อใจเจ้าเขาจะโทรหาเจ้าทำไม ถูกป่ะ เขาก็มั่นใจในตัวเจ้านั่นแหละเสาหลักเขาไม่เขามั่นใจในหลังคา ในรากฐาน เขามั่นใจว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะไม่สั่นคลอน หรือเขามั่นใจว่าเขาพึ่งตรงเนี้ยเขาวิ่งเข้าไปปุ๊บ เขาจะไม่โดนแดดโดนฝนจะไม่ โดนฟ้าโดนฝน เขาก็จะวิ่งเข้าหาเรา ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดูคอยเป็นคนไกลๆและเลเป็นคนบอก ด่ากระดาชัดเจนคอยเป็นคน ชัดเจน มีความสุขกับแม่อุ้มนะที่แม่อุ้มทำแม่อุ้มเหมือนคนที่เป็นจังซี่บ่แม่นแต่กับพี่ๆสมมติพี่หมอนมีแฟนแฟนพี่หมอนมีปัญหาแม่อุ้มก็จะดูแลช่วยเหลือ พี่หมอนมีปัญหาเราก็ดูแลลูกพี่เฟิร์สพี่พิกจะออกหรืออะไรก็โทรหาแม่จะแม่อันนั้นอันนี้อันนี้ นี่คือเรารักลูกเฟิร์สก็เปรียบเสมือนลูกชายแท้ๆ เหมือนลูกแท้ๆเลยนะเฟิร์สเรารักเขาเหมือนพี่ชายยูกิเลย เหมือนเป็นน้องพี่หมอน น้องปิ่มมีปัญหาลูกโทรมาค่ะเธอมาพ่อนะพ่อก็ แต่เขาไม่ได้มานั่งพูดให้ใครฟังในไลฟ์ ลูกพ่อตุ้ม ทั้งคุณก็บอกว่าโอ้ค่าเทอมแพงเนี่ยบ่พ่อ คอยกันนี่หาเงินอยู่นี่ทั้งผัวทั้งแม่นี่ผัวแล่นไปรับเหมา ไม่เยอะเท่าปริมาณของคุณอยู่แต่ก็พ่อได้อยู่ได้กินได้เลี้ยงฟังนั่นฟังนี่เห็นไหม พอมีเงิน ถูๆไถๆจากของสองเถ่าพ่อได้ปีลูกปีเต้าลูกพ่อใหญ่ตุ่มโทรมา ลูกแม่พ่อใหญ่ตุ่มโทรมา อันนั้นแน่ๆอันนี้แน่ๆพ่อข่อยโทรมาอันนั้นแน่อันนี้ลูกข่อยโทรมาใบหมอนโทรมาเฟิร์สโทรมา แต่ก่อนมีคนอื่นเยอะแยะไปหมด งวดรถแน่แม่ โทรศัพท์แม่แม่ กล้องแน่แม่ โทรศัพท์ก่อนแน่แม่ iPhone 15 iPhone 16ก็ว่ากันไป ค่อยกระจัดให้เบิดว่าถ้าข่อยมีค่านี่ บ่ไปเดือดร้อนของคุณอยู่ค่ะ เขากระจัดให้หักมาให้แม่ได้เท่าใด เขาก็มาให้แน่ให้แน่ อยากเก่งอยากอุ้มจังเลยลุงพยายามไม่ แม่ซื้อ iPhone 18ให้หนูนะจ้าไม่แน่นะแอดทำงานกับพี่ไปแอดเดือดร้อนแอดก็คุยกับพี่ได้ ขอให้แอดอยู่กับ พี่แล้ว แอดทำงานช่วยเรา ไม่ได้ใช่แค่เงินเดือนเราใช้ใจแลกกันด้วย สื่ออุปกรณ์สื่อสารเรื่องสำคัญก็ไม่แน่ คันมีเด้ <laughs> สุมือนี่ลูก โทษว่า เดือดร้อนเป็นแสน เดือดร้อนเท่าไหร่นะเป็นแสนโอเคจบฮะมันก็มองแล้วนะก็ไม่รู้ไงว่าจะเอาคันนี้ไงวะฉัน โยก เกียบไปหนอเกียบไปนะคะ นี่แหละเป็นความสุขที่พูดถึงเขาไม่ได้นินทาเมาหมอยเขานะเป็นความสุข คือสิให้สันกันเป็นความสุขมันเป็นอักไข่มัน มองความเป็นแม่ แม่หลายๆท่านที่รักน้องยูแบบจริงใจน้องยูพูดอะไรเขาก็รัก เขาได้ไหมแม่ได้ ขอให้อยู่เป็นลูกเป็นเต้าเรา อีหลีลูกทุกคนเนี่ยเดินออกจากข่อยไปได้จะข่อยไปว่าหน่อย เราบางคนยังหันกลับมาบอกว่าข่อยบ่ดี <laughs> นึกสิ แม่กินข้าวยังกินแล้วหนูรถกินแล้ว ยังหันกลับมาบอกว่า ข่อยขี้ไล่โอ้ถ้ารุ่นไม่ใช่อุ้มขี้ไล่ว่าไม่ทาง บอกให้ข่อยบ่ดีปานใดข่อยยังโอนเงินน้ำก้นอีกอยู่กับนี่ นี่คือแม่ ไม่ใช่ประการตีว่าแต่แง่ใช้เงินซื้อเขาเหรอซื้อใจเขาบ่ใส่เงินซื้อไผดอก ข่อยก็บ่ได้มีปานนั้นแต่ข่อยก็อยากให้เขาแบบ ดูแบบ ดูอยากดูแลกันนะ อ่ะเนาะ เราดูก็ <laughs> เฮ้ยแบบว่า นี่แหละเราก็ต้องเป็นเสาให้ลูกเราเป็นที่กันแดดกันฝนว่าเขามาหาเราเขาจะอุ่น ถ้าเขาไม่อุ่นเขาไม่วิ่งเข้าหาเรานะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสะใภ้ลูกเขยหรือ ใครก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่อุ่น เขาจะไม่วิ่งเข้าหาเราไม่ว่าในกรณีจะเป็นการขอหรือการยืม มันจะไม่กล้าเอ่ยคำนี้กับใครทั้งสิ้นถ้าเขาไม่รู้สึกอุ่นใจก็แสดงว่าเขาให้ คุณให้ความอบอุ่นเขาพอเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วคุณคุยได้ทุกเรื่องคุณอุ่น เข้าใจหรือยังทีนี้ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแม่ยินดีได้ซ้ำ มานั่นได้กินแล้วเนาะนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาดูเนาะ หนูดูน้องมาจากซุปเปอร์เทนขอบคุณมากๆนะคะเนี่ยเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีฝันเขาบอกกว่าจะมีวันนี้ได้น้องยูจะให้เรื่องนี้มาพังตัวเองไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องพังมันอาจจะพังได้แต่ หนูไม่อยากเป็นลูก ผมอยากเป็นคนงานนะสนอ ได้เดี๋ยวแม่อุ้มกลับไปอยู่อุดรก่อนแล้วให้น้องยูมีคนดูแลจริงจังก่อน เขาดูแลกันได้จริงๆก่อนนะคะว่าแม่อุ้มอาจจะต้องไปบริหารงานเพราะว่าตุ้มงานเขารับเหมาอยู่ตรงนั้นแม่อุ้มมีต้องไปบริหารอีกคืองานปุ๋ย ตอนนี้ส่งลงร้านค้าต่างๆลุงบ่ได้มีธุรกิจเดียวพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่ก็ตามทราบนั่นแหละพอได้มาบริหารแล้วพอได้ลูกหาแม่ครับแม่จ๋าแม่จ๋าแม่เหมือนคิดฮอดแม่ แม่ โอนท่านี้ให้มันแน่ นี่พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ลูกมีแห้งลูกอยู่ได้ว่าลูกสิขอเงิน แต่ว่ามีแห้ง เป็นแม่มันอย่างบ่สู้แม่ยายอุ้มนะเศร้าเศร้าอยากมีแห้งกับเสียงโทรศัพท์ลูกดอก น้องเป็นเด็กสู้ชีวิตใช่ค่ะเขาสู้ชีวิตเขามีความสุขเรื่องแค่นี้ก็ช่างเขาเถอะ เนี่ย ลูกเพิ่งได้ เขาจะให้แม่โอนตังค่ามอไซค์ เอาเหรอ <laughs> มอไซค์ของมันมาเพลง วัยรุ่นมาโอ้เอาก็จะเอาเดี๋ยวนี้เนาะแล้วผมจะขี่ไปตอนนี้เออค่อยๆขี่ค่อยๆไปค่อยๆมาแล้วลูกละผู้ใดเนาะพามึงไปเอามึงคือมาบอกพ่อบอกแม่ ก่อนก็ไม่รู้ไงก็นัดไว้โอ้ยเนาะเจ้าเคยเฮ็ดอีหยังคน เจ้าเคยเฮ็ดอีหยังคนเดียว เจ้าเคยเฮ็ดอีหยังคนเดียวสักเองได้ก็พอเขาเคยจัดการตัวเองมาตลอดเนี่ย เขาจัดการเรื่องของเขาเองมาตลอด เราก็บอกเขานะวันนั้นน่ะไปงานด้วยกันเขาก็บอก ให้จำไว้นะไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ตราบใดที่คุณยังแบบ ดูแลเอาใจใส่กันอยู่อย่างนี้คุณรักกันอยู่อย่างนี้เราก็รักคุณ ให้รู้ไว้ว่าพ่อกับแม่ไม่มีวันปล่อยมือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร มีอะไรให้บอก บ่ว่าสิเป็นลูกสาวลูกเขยบ่ว่าสิเป็นลูกไผ่ ทางแฟนลูกชายก็มีแฟนมีผู้สาวกิ๊บๆนะแต่เขาเรียนหนังสืออยู่เราก็จะบอกว่ามีอะไรให้คุยกับพ่อกับแม่ ลูกสาวคนโตคนเล็กพี่ใบหม่อนเขาก็คุยทุกเรื่องเรารู้ของเขาทุกเรื่องนะ รู้แต่ว่าตอนนี้อกหักผู้ใดอยากจีบก็จีบ ลูกสาวใหญ่ข่อยอกหัก ใช่ไหม เสียงข่อยหายปะ จิ้มมาค่ะมันค้าง มาหรือยัง มายัง สะดุดมายังคะ โย มายัง มาแล้ว โอ้ยข่อยบอกข่อยเติมเน็ตอัน น้อย โอ้โหฟังก์ชันมันน้อย ค้างบ่อยหายบ่อยเหรอ นี่แหละสุดยอดปะจิ้มมาให้ข่อยเนี่ย จิ้มตะกร้ามาค่ะสนับสนุนได้เลยเห็นบ่ข่อยว่าไปใส่ข่อยเลี้ยงลูกข่อยนี่แหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่น้อง คือว่านั่นแหละ ข่อยจะไปเลี้ยงไผกันมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าข่อยเนาะ ช่วยลูกก็ หรือว่านี่ตัวเองน่าจะเป็นของแม่ ก็ นึกว่าเน็ตตัวเองน่าจะเป็นของแม่ แต่ข้างอีกแล้วป่ะ ขอใส่อันนี้หลายหรือเปล่าวะ ใส่นี่หลายมันมีเน็ตบ้านอยู่เด้ Wi-Fi ค้างไหม ค้าง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว บ่น่าประหยัดเลยผู้เป็นแม่ประหยัด เป็นเรื่องเชื่อแม่ อะไรที่ประหยัดได้แม่อุ้มจะประหยัด เพราะลูกนี่ แหละ เพราะตุ้มกับแม่อุ้มประหยัดนะอยู่ประหยัดนะอยู่อย่างเงี้ย อันท่องยองเขาซื้อให้ก็ฝากไว้เขาแล้วใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้องนะนี่ ใส่หลายบ่ได้ฝากไว้ให้เขาแล้ว เพราะว่าเที่ยนึงข่อยถือคือรถมา ดิซายุกีถีบมันแล้วก็ปิดประตูลัดเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ถีบมันแล้วก็ปิดประตูลัดเลยมันกลายว่าซื้อมาข่อยแต่ ทางหลังมันเหลียวเห็นข่อยได้เขาใส่แม่นบ่ข่อยก็ใส่เต็มยศไปแม่นบ่มื้อนั้นน่ะ มาแต่ทางเงินภาคใต้พุ่นล่ะ แล้วผัวลงรถแล้วมันมาเห็นยุกีนั่งอยู่ข้างหลังมันเป็นม่านปิด มันมาเปิดประตูรถตู้ข้างหลังสิขึ้นมาล็อกคอว่ายุกิถีบมันปิดประตู นั่นแหละเหตุการณ์นั่นแหละข่อยเลย บ่ไปไสบ่กล้าเลยได้ฝากเลยบ่กล้าพายพร้อมลงใต้ลงเหนือขึ้นเหนือลงใต้ทุกเที่ยเนี่ยข่อยจะติดตัวใส่ระยะเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้มคือกันเนาะบ่กล้าเลยเราย่านคือกัน ค่ะใช่วันนั้นแหละจากวันนั้นมาค่อยก็ จะใส่บ่เนี่ย เจอกันที่ขึ้นบ้านใหม่ตรงนี้ไปฝากไว้เมื่อเลยค่ะบ่ต้องมาถามหามันนี่นี่แต่ สิกุบกีบน่ารักน่ารัก ว่าอยู่สิถามอยู่นี่ว่าจะเอาไปเจิมใส่บ่ลูก มื้อมันสิไปใส่เชียงใหม่นะ เจิมเลยได้สิพานไปเจิมเนี่ย ชี้มาแล้วก็คือ มันแพงหลายไง มันก็เลยเดี๋ยวเป็นเป้าแพงคัก ของคุณยูเขาซื้อให้ตลอดทุกเทศกาลทุกวันเกิดนั่นล่ะ แต่ว่าเจ้าของก็คือเก็บไว้ให้เขานั่นล่ะหันแล้วพี่น้องของทุกอย่างก็เก็บให้ลูกข่อยเบิด คนว่านี่ หุ้ยยูกิว่านี่แม่ใครตัวเขาเอาผู้ลงคนมีฮอดว่า คำว่ายูกิว่านี่แม่จะเบิ่งดูข่อยเฮ็ดอีหยังให้ลูกข่อยเนี่ยลูกข่อย ถึงจะบ่ กระดอดอกแต่ถือว่าประสบความสำเร็จข่อย เฮ็ดอีหยังให้ลูกข่อยลูกข่อยบ่มีหนี้จักบาท บ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นหยัง นี่แต่ลูกเขยสิออกรถข่อยก็บอกให้ออกเงินสด บ่ต้องมีหนี้นะลูกบ่ต้องมี มันเหนื่อยเวลาวิ่งแต่ละราย เดือนหากินไปบ่มีก็บ่ต้องเอา ข้อยบอกลูกข้อยวาจั่งซี้ มันก็ฟังความอยู่เดะนี่ถือว่าฟังความอยู่เดะนี่ นั่น รถใหญ่ยังบ่ต้อง รถใหญ่ก็คือ ถ้ามันยังบ่จำเป็น รถเราหลายคัน แม่น นั่นล่ะข้อยก็บอกลูกว่า ออกมาใส่แต่ว่าต้องคันใหญ่แน่ๆแล้วคันระดับ200,000กว่านี่เกือบ300,000แล้ว หรือคันอันใดของเขาก็บ่รู้ข้อยขอถามเบิ่งอยู่ข้อยบ่ทันได้รู้ว่าเขามักอันใดอันใดยังไง เอาอีหลีมันมีผู้ลางคนเข้ามาแบบทำให้น้องยูคิดมากนะบางทีเขาน้อยๆโอ๊ยอันนั้นรถหรูปีหน้า นะถ้าเขาอยู่กันไม่ได้ก็จะให้เขาแยกกองทุนนี้ออกจากกัน ก็ไปตามฝันตัวเอง พี่ย่านเป็นอันนี้วะนก พี่ย่านเป็นอันนี้เนี่ยพี่บ่อยากจะเครียดใหญ่ปานใดดอก นั่นน่ะสิเราไม่รู้ ยังก็ได้ก็ให้เขาปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยก็พอ ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองก็พอเราเป็นแม่เราก็ห่วง ห่วงบ่ต่างขนาดข้อยเป็นจั่งซี้ข้อยก็ห่วงเดะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะ เอามันมีอั่นซุมท่าทาง มาราธอนล่ะมัน โอ๊ย กี่บัดนี้ อุ๊ยอย่าว่าซ้ำต่อสู้เพิ่นเนาะ คันอยู่แถวบ้านก็คนคนหนึ่งอยู่ตอกสนุกคันอยู่ในวงการแวดวง บันเทิงก็ อาจจะอยู่ในระดับกลางๆบ่ได้อยู่ในระดับมหาเศรษฐีดอกและอยู่ในระดับที่อยู่สบาย โดยที่บ่ต้อง อิหยังเลยก็ได้เขาก็อยู่สบายอยู่ตอนนี้ บ่ต้อง ดีๆบ่ ก็บ่ได้ว่าคันใดนะ มันมีนะทำให้น้องยูคิดมาก บอกว่าซ้ำยูกิบัดนี้หาผู้หญิงดีๆกว่านี้แหน่ก็บ่ บางคนก็ไปว่าให้เขา ซ้ำคนนี้นี่หาเอาผู้ชายดีจักอันใดมาวัด ความดีความสอบเงินเหรอก็ไม่ได้ ฐานะทางการเงินการงานอะไรก็อย่ามาวัดกันทางนี้ เรื่องของเขาเราอย่าไปวัดใครที่ ฐานะหน้าตาหรือว่า พื้นฐานหรือว่าตำแหน่ง เรื่องของความรักมันวัดอะไรกันไม่ได้อย่ามาบอกว่าซ้ำนั่นซ้ำนี่แต่ข่อยก็บอกว่าอ้าวยูกิกับพ่อโตอยู่นะกัน เนี่ยแต่ข่อยก็บอกว่าอ้าวยูกิกับพ่อโตอยู่นะกันไผ